โอ้โห พระเจ้าละเอียดมาก เราอยากจะทำบุญบ้าน เราจะต้องทำยังไง อย่างนี้ <coughs> เราก็ทำตามสิ่งที่ทำตามกันมาตลอดเลย แต่พระศาสดา ตรัสว่าอย่างไร พอเราไม่เคยศึกษาพุทธวจนะเราก็จะไม่ทราบ พระองค์บอกว่าอานิสงส์ห้าประการของการที่ นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด ผู้นั้นจะได้อานิสงส์ห้าประการ คืออะไร หนึ่งเราทำหรือเปล่า นะ การทำจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด อานิสงส์ได้อะไรพระองค์บอกสุคติโลกสวรรค์ อันที่สองเราทำไหม เมื่อนักบวชผู้มีศีลเข้าไปแล้วเราลุกรับเรากราบไหว้เราให้อาสนะไหม อ่า <coughs> นี้เป็นไปเพื่ออะไรพระองค์บอกอานิสงส์คือเกิดในตระกูลสูง ทำกรรมแล้วต้องได้รับผลของกรรม นี่คือผลของกรรมที่เรากระทำแบบนี้ พระศาสดาก็บัญญัติไว้ อันที่สามคืออะไร การละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่ออะไรเกียรติศักดิ์อันใหญ่ อยากมีเกียรติศักดิ์ใหญ่ไหม ทำอย่างนี้ นะ อันที่สี่คืออะไร การจำแนกแจกทานตามสติกำลัง ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ <coughs> ข้อสุดท้ายคืออะไร ฟังธรรม การได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ นี่คืออานิสงส์ห้าประการที่ เราจะได้รับ เมื่อมีการเกี่ยวข้องกับสมณะที่เข้าสู่บ้านเรือนของ มนุษย์คนใด